Uh, I got two balls and the bars, that's a triple threat. I damage mics, blow speakers, and I cripple decks. I'm gifted, yes. They be picking on my intellect. I wonder.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ tschannelthailand นะครับ อยู่กับผมนะครับก้าวครับผม
ภูมิครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็มี Porsche สอง คันนะครับ สอง คันนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวพี่ภูมิบอกดีพี่
โอเค ก็จะมี สอง คันอยู่กับเรานะครับ
ครับผม
คันสีเทาเป็น Porsche Carrera S นะครับ รหัสตัวถัง เก้าเก้าสอง ส่วนคันสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง จี ที เอส ก็จะต่างกันที่ปีโมเดลนะครับ
อืม ครับผม
ส่วนเรื่องความแรงเนี่ยแรงเหมือนกันเลย
แรงทั้งคู่อย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูของที่ใส่กับ Carrera S นะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ ไปชมกันดีกว่าครับผม
ไปครับ
นี่นะครับของที่อยู่ตรงหน้าที่จะติดตั้งให้กับ Carrera S ในวันนี้นะครับผม
โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นสปริงโหลดของ เค ดับเบิลยู นะครับ ตัวสปริงเนี่ย made in Germany นะครับ แล้วก็สปริงเนี่ยเราจะเห็นว่าสปริงโหลดมันจะไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยกัน เพราะปกติสปริงโหลดก็จะมีแต่สปริง
ครับ
ทำไม เค ดับเบิลยู มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม
มีแหวนด้วย มีที่ล็อก มีสปริง helper มีโอ้โหหลายอย่างนะครับ
เยอะมากเลยนะพี่
มีตัว strut ปรับความสูงด้วย จริงๆแล้วเนี่ยสปริงโหลดตัวนี้นะครับสามารถปรับความสูงได้ เราใส่สปริงที่สั้นกว่าของเดิมลงไปนะครับ เราก็สามารถปรับความสูงของตัวรถได้อีก นิดหน่อยนะครับ
อืม
บางทีใส่สปริงโหลดธรรมดาเนี่ย
ครับ
เตี้ยแล้วเตี้ยเลย หรือบางทีเตี้ยไม่พอปรับไม่ได้
จบเลย
ใช่ แต่ของ เค ดับเบิลยู เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ปรับความสูงได้อีก เตี้ยลงแล้วก็ยังปรับ บางคนก็ชอบอีกนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ
โอเคครับ พี่ภูมิครับ สงสัยอีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็น helper spring นะครับ ก็จะช่วยให้ตัวสปริงเนี่ยที่มีความสั้นลงเนี่ย เวลาเราประกอบเข้าไปใช่ไหมครับ เวลารถที่จะบัมจัมแรงๆ ตัวนี้ก็จะคอยประคองให้เวลาที่จังหวะที่รถเหมือนแบบว่าโช้คยืดสุดเนี่ย ตัวสปริงก็ยังอยู่ในตำแหน่ง
ครับผม
ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีสปริงมันสั้นลงใช่ไหมครับ
ครับ
จังหวะที่รถลงมาตัวสปริงอาจจะไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง อาจจะไปนั่งตรงขอบอะไรอย่างนี้
อืม
นึกออกใช่ไหม เพราะสปริงมันสั้นลง
นึกออกครับผม
ตัวนี้ก็จะช่วยพยุงให้
อืม
แต่ตัวนี้ไม่มีผลเกี่ยวกับเรื่องของ feeling อะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันมันนุ่มมาก
บีบ มันบีบได้เลย
ใช่ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ feeling จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ
อืม
โอเค
โอเค พอมี สปริงเทพๆโหลดจัดทรงแล้วจะไม่มีล้อก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีล้อ BCforged นี่เองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า
The fire, I'm in it to inspire. This is my empire, you messing with the messiah.
อ่าเรียบร้อยครับผม
อ่า
ก็ความพิเศษของตัวรุ่นนี้ต่างยังไงครับพี่
จริงๆล้อ BCforged นะครับลายนี้เป็นลายใหม่ชื่อว่า
ครับผม
อาร์ แซด สามสิบห้า นะครับตัวล้อเนี่ยลูกค้าสั่ง custom ใส่ Porsche เก้าเก้าสอง ขนาดของเขาเนี่ยข้างหน้าต้องใช้ ยี่สิบ นิ้วนะครับข้างหลังใช้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีการเลือกความกว้างที่อยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ
อืม
ส่วนข้างหลังเนี่ยลูกค้าต้องการ up size ขึ้นไปอีกนิดนึงของเดิมจะเป็น สิบเอ็ด ครึ่งนะครับเราก็จะปรับเป็น
ครับ
สิบสอง นิ้วแล้วก็ปรับ offset หน้ากับหลังให้เต็มซุ้มจัด fitment สวยๆไปส่งงานวันนี้นะครับ
อืม
อ่าตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับเข้ากับโทนรถเลยเราจะเห็นว่าสปอยเลอร์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีดำเนาะแล้วตัวรถก็เป็นสีเทา
ครับผม ครับ อ่า
ตัดด้วย sport design ด้านล่างก็จะเป็นสีดำ
สีด
ตัวล้อก็เลยเลือกเป็นสีดำเงานะครับแล้วก้าวรู้ไหมว่าทำไมล้อ BC ชุดนี้ตรงกลางมันแบบโล่งๆอย่างนี้
ำ แต่จริงๆ ตามปกติ BC จะมีแคปฝาล้อมาให้เนี่ยพี่
ใช่ BC มีแคปฝาล้อมาให้
เขาลืมหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่ลืมไม่ลืม ชุดนี้ลูกค้าเพิ่ม option พิเศษนะครับตัวล้อเนี่ยจะมีแค่สองเคสที่ว่าเขาจะไม่มีฝาล้อมาให้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
คือหนึ่งลูกค้าเลือกที่จะสั่งตัดใส่ cap เดิมนะครับ
อ๋อ
เราก็จะเอา cap ของแท้นะครับประกอบใส่เข้าไป
ง่าย
อ่าอันนี้ก็จะเป็น option พิเศษสำหรับใส่ฝา cap เดิม Porsche นะครับ
ๆ ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่เป็นคัน จี ที เอส คันนี้นะครับเพราะว่า Porsche Carrera จี ที เอส เนี่ยตัวดุมล้อตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ใช่ห้ารูมันจะเป็น
อืม
Center Lock นะครับ
อ๋อ
พอเป็น Center Lock เนี่ยทางโรงงานก็จะทำบ่าตรงนี้สำหรับ Porsche Center Lock เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าป่ะ
Don't fiddle with the fire, I'm in it to
นี่เลย
อ่
inspire.
แบบคันนี้เลยเป็น
า
Porsche เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นะครับเป็นจี
ครับผม
ที เอส จี ที เอส เนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นที่ว่าแรงกว่า Carrera S นะครับน้ำหนักก็จะเบากว่าตัวล้อเนี่ยมันจะไม่ใช่ดุมห้ารูแล้วเราจะไม่เห็นน็อตห้ารูเนาะ
อืม ไม่ ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็น Center Lock ของ Porsche เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลาย
อืม
เค แอล ศูนย์หนึ่ง สีดำเงานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูว่าล้อก่อนที่จะติดตั้งในคันนี้ล้อเป็นยังไงตรงกลางก็จะไม่มีฝาเหมือนกันนะครับ
ครับผม ใครที่อยากจะดูนะครับ คันนี้ติดตั้งล้อก็สามารถกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับไปชมได้เลยนะครับผม
อ่า ใช่
ผมอดใจไม่ไหวนะครับ ผมอยากดูคันสีเทาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ล้อโหลดจัดทรง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม
โอเคไป
ไป
Cash it in. Vision the finish line of what you're still establishing. Practice attraction, it's the fascination that'll win. Procrastination kills the passion, now you're trapped again.
เมื่อกี้นะครับ ผมกับพี่ภูมิก็ได้ชั่งน้ำหนักล้อนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ผลปรากฏว่าล้อ BC นี่เบากว่านะครับ
ใช่ ก็เมื่อกี้ที่เราชั่งน้ำหนักใช่ไหม เราก็จะชั่งทั้งล้อเปล่านะครับ
ครับผม
ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ โดยที่ล้อหน้าเนี่ยของ BCforged เนี่ยจะเบากว่าล้อเดิมอยู่ประมาณ แปด ขีดต่อล้อนะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยจะเบากว่าประมาณล้อละหนึ่งกิโลเลย ก็เชื่อเลยว่าสี่วงใส่เข้าไปเนี่ยเบาขึ้นอีกเกือบสี่โลเลยนะครับ
โอ้
เพราะจริงๆล้อเดิม Porsche เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเบาแล้ว แต่ BC ก็เบาได้อีก
ใช่ อื้อหือ
นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ทำการชั่งน้ำหนักไปแล้วเนี่ย ผมก็จะพามาดูจุดที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยของล้อ BC เรื่องของการ balance ล้อที่ดีมากๆนะครับ อยากให้มาดูตรงนี้ อ่า จะอยู่ตรงนี้
มันต้องมองกันใกล้ๆหน่อย
ตรงนี้ กับตรงนี้จะมีเหล็กถ่วงล้อที่ใช้น้อยมากๆนะครับ จะมีจุดเดียวแล้วก็มีอีกตรงนี้แค่นี้เท่านั้นนะครับ อันเนี้ย คืออะไรรู้ไหม ก็คือล้อเนี่ยมีการ balance มาอย่างดีนะครับ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กถ่วงล้อที่เยอะเลยนะครับ นี่เราจะเห็นว่ามีแค่จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้เท่านั้นนะครับ ในหนึ่งวงนะครับ พอจับคู่กับยางที่มีคุณภาพสูงนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าพร้อมลุย
พร้อมลุย
นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากติดตั้งสปริงโหลดเสร็จผมจะพาไปดู fitment ของรถเมื่อรถเตี้ยลงล้อเต็มขึ้นเปลี่ยนล้อลายใหม่ สวยแค่ไหนไปดูเลย
I got two balls and the bars, that's a triple threat. I damage mics, blow speakers, and I cripple decks. I'm gifted, yes. They be picking on my intellect. I wanna see what's ahead, something like a vision test. Check yourself before you cash it in. Vision the finish line of what you're still establishing. Practice attraction, it's the fascination that'll win. Procrastination kills the passion, now you're trapped again.
หลังติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นี่สวยงามมากๆเลยครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม
ไปผมพาไปดู
มา
เริ่มจากล้อหน้ากันเลยครับ ข้างหน้าเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว standard เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเรามีการปรับความกว้างจาก แปดครึ่งเป็น เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีปรับ offset ให้เต็มซุ้มมากขึ้นเพื่อที่จะจัดทรงนะครับ แล้วก็หลังจากเราติดตั้งสปริงโหลดเข้าไปเนี่ย ความสูงก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ เรียกว่าจัดทรงที่ว่าใช้งานทุกวันได้เนาะ
ได้
เวลาเราขึ้นห้างอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวล
สบายใจได้เลยใช่ไหมพี่
เพราะว่าใช่เตี้ยลงเยอะนะ แต่ว่า
เตี้ยเตี้ยลงเยอะ
ตัวรถเนี่ยมีระบบ lifting ข้างหน้าก็เลยแบบว่าสบายใจหายห่วงเตี้ยได้
อืม สบายใจ
โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างหลังกัน
ข้างหลังนี่ผมชอบมากเลยครับพี่ภูมิมัน
เป็นยังไง
มันสวยมากแล้วมันแบบ กับตัวยางอ่ะตัวยางนี่คือแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรหลบอมซุ้มใช่พี่
อมซุ้มอมซุ้ม อ่า ก็คือทรงของข้างหลังเนี่ย จะดูอมซุ้มนิดนึง เพราะว่าข้างหลังเนี่ยล้อแม็กจะใหญ่กว่านะครับ
อ่า อืม
ก็ตัว เก้าเก้าสอง เนี่ยข้างหลังมันจะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ล้อเดิมเป็น สิบเอ็ด ครึ่ง เรามีการปรับเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็จัด ออฟเซ็ต ออกมาให้เต็มซุ้มมากขึ้นนะครับ ตัวฝาล้อเนี่ยก็เหมือนที่ผมอธิบายไปตอนแรก
อ่า
ใช่ไหมว่าเราจะคันนี้มีการติดตั้งฝาล้อ
ครับผม
Porsche เนาะเนียน
เนียนมากเลยต้องมองมุมข้างเนี่ยโหมองแล้วสวยมากเลยครับ
อ่า ใช่ แต่ก็สำหรับบางคนที่ไม่ชอบทรงที่แบบข้างหลังอมยางอย่างนี้อยากให้แบบว่าท้ายยกขึ้นอีกหน่อยก็สามารถทำได้
อืม
เพราะว่าตัว เค ดับเบิลยู เอช เอ เอส เนี่ยมันสามารถสไลด์ความสูงต่ำได้อ่ามันก็เลยจะทำให้เราปรับสูงขึ้นอีกนิดก็ได้
ครับผม อ๋อ
หรือจะเตี้ยลงอีกหน่อยก็ได้
สามารถจัดทรงได้
ใช่ ส่วนข้างหน้าเนี่ยเตี้ยลงได้ อมเลย
โอ้
อ่า
นี่ สายเตี้ยนะชอบชอบนี่
ชอบเลย
ต้องจัดแน่นอน
ผมว่าสวยมากแน่นอนครับ ตัวล้อเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ จะหลบเบรกคาร์บอนเซรามิกของ Porsche ได้พอดี อันนี้คือเป็นจุดเด่นของล้อสั่งตัดเลยว่าเราอยากได้กว้างเท่าไหร่ ออฟเซ็ตเท่าไหร่นะครับแล้วก็เบรกใหญ่แค่ไหนเนี่ย
ครับผม อืม
เราสามารถตัดล้อให้มีความแอนได้หลบเบรกได้นะครับ สวยมากคันนี้ โอเค หลังจากที่เราได้เห็นเป็นช็อตที่มองรวมๆนะครับ ความสูงของรถที่เรามีการใส่สปริงโหลดไปทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้น ก็ผมก็มองว่าทุกอย่างลงตัวเลย เพราะว่าตัวล้อเนี่ยเป็นสีดำก็จะเข้ากับตัวสปอยเลอร์เข้ากับตัวแต่ง sport design นะครับแล้วก็ตัดกับสีรถที่เป็นสี Canyon Grey
อ่า ใช่ครับ สิ ผมกับพี่ภูมิจะขอตัวขึ้นรถคันนี้ก่อนดีกว่าอ่าครับผม
อ่าแต่ก่อนจะไปก็ผมก็ขออนุญาต กราบลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับ tsmotorsport เป็นผู้นำเข้าสินค้า H-Drive
ครับผม
BC Force แล้วก็ Hardless นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ต้องการปรึกษาเราเกี่ยวกับการแต่งรถยังไงก็ติดต่อได้เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็สำหรับร้านค้าที่ดูคลิปอยู่ก็เราก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ก้าวขอตัวลากันไป
ครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด
สวัสดีครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับไป
Yeah, uh, take my blessings that I utilize. Choose a vibe, use advice. It don't matter, you can rise. Give them something colder than the pool of ice. And how you living? Think of that as do or die. No coincidence, I'm into this. And I do it for the people that be interested. And cause I'm breathing right now, that's a privilege.
Shine a light on me.